สวัสดีทุกคนค่ะ ราศีสุดท้ายแล้วค่ะ ราศีตุลธาตุลมค่ะ Soulmate ค่ะ เราจะข้ามเวลามาพบกันค่ะ เพื่อนๆไปติดตามที่ playlist ได้เลยนะคะ รวบรวมไว้ให้ เรียงลำดับครบทั้ง 12 ราศีแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามกันต่อไปเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ ราศีตุลธาตุลมค่ะ เราอ่านดวงดาวของวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 ค่ะ มาดูสถานการณ์ของชาวราศีตุลก่อนเลยนะคะ อัศวินถือดาบ The Star The Emperor สามเหรียญ ราชาถือไม้ เก้าดาบ แฮงแมน เป็นการอ่านภาพกว้างนะคะ ถ้าไม่ตรงกับเพื่อนๆสมาชิกเลยนะ ก็มาปรึกษากับอาจารย์ยุ้ยได้นะคะ ภาพกว้าง ของชาวราศีตุลธาตุลมนะคะ เดือนพฤษภาคมค่ะ การงานเก่งค่ะ เป็นหัวหน้างาน เป็นพ่อแม่งานค่ะ เก่ง กรรมการงาน กรรมการงานอาชีพก็คือ เป็น ผู้ มีความมั่นคงค่ะ งานนี้ทำมายาวนาน ทำในหลักแหล่งที่ทำกินสวยงามค่ะ มั่นคงในรอบ 30 ปีต่อมาเลยค่ะ เสาในเรือนพันธุ หลักแหล่งพันธุ โรงงาน หลักแหล่งที่ดินนะคะ ทำที่บ้านค่ะ กรรมการงานเนี้ย เสาในเรือนพันธุบ้านหลักแหล่งทรัพย์ที่ดินหลังใหญ่โตเลยค่ะ ที่ดินนี้มั่นคงค่ะ ตั้งแต่ 5 ธันวาคม 63 ถึง 1 มีนาคม 66 นะคะ มั่นคง เหนียวแน่นเลยค่ะ หลักแหล่งที่ทำกินนั้นก็โดดเด่นสวยงามนะคะก็ตนเองนั้นก็เป็นผู้มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักด้วยนะคะปุตตะนะคะ ราหู เป็นดาราดาวโดดเด่นค่ะ ต่อสู้อุปสรรคปัญหามานะเป็นนักต่อสู้นักปกครองค่ะ มีความสุขุมนะคะความเป็นผู้ใหญ่มากเลยค่ะ เป็นคนโดดเด่นดัง เป็นคนเข้มแข็งบุกตะลุยนะเชี่ยวชาญแคล่วคล่องว่องไวค่ะ หลักแหล่งที่ทำกินนี้โดดเด่นสวยงามรวมทั้งตนเองนั้นก็เป็นที่รู้จักในวงสังคมนะคะ ความโดดเด่นมีชื่อเสียงนี่ก็คือ คนรักของเราด้วยนะ ดาวอังคารนิอิมพรปัตตนิคนรักคู่ครอง ดาวอังคารกระดุมพระด้วยนะการเงิน สิ่งที่หมายปองอยากจะได้ก็ได้แล้ว ก็ไปพบรักกับ ผู้ยิ่งใหญ่มีอำนาจบารมีชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะปัตตนิคู่ครองดาวอังคารเลือดลมแข็งขันขยันค่ะมาร่วมด้วยช่วยกันทำมาหารายได้การเงินได้มาเล็กๆผสมน้อยจากคนรักผู้ครองผู้ขยันขันแข็งนี่ก็รุ่งเรืองค่ะโดดเด่นเลยค่ะได้รับชัยชนะ การค้าขายจากคนทางไกล ก็ประสบความสำเร็จนะคะก็ได้รับของเก่าแก่มรดกตกทอดนะกังวลในเรื่องการเงินก็ไม่ต้องกังวลค่ะ คิดไปในเรื่องอนาคตที่ยังไม่เกิดไม่ต้องคิดเลยค่ะเพราะว่าการเงินนี้ไม่ได้นิ่งนะคะ การเงินนี้ได้มาจากงานบุญงานกุศลค่ะ ยิ่งให้ยิ่งได้ The Hangman นี่ก็คือการเงินได้มาจากงานบุญงานกุศลงานเสียสละงานอดทนอดกลั้นสูงงานที่ทำมายาวนานค่ะ ได้ทำมากับคนรักคู่ครองนะเป็นคนเงียบไม่ค่อยพูดแต่เป็นคนเก่งมากค่ะ มีมุมมองหัวคิดไม่เหมือนใครเขาเลยค่ะ การได้พบรักสุภะก็ได้แต่งงานกับ คนไกลนี่นะชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นผู้มีบุญอำนาจบารมี แม้จะไม่ค่อยพูดค่อยจาก็ มาร่วมกัน ทำการค้าค่ะ ได้ลาภลอยลาภฟลุกๆนะยศศักดิ์ตำแหน่งเนี้ยชาวราศีตุลธาตุลมก็ได้พบรัก กับผู้มีบุญอำนาจบารมีนะลาภลอยแล้วค่ะลาภฟลุกๆเนี่ย อาทิตย์ยศศักดิ์เป็นผู้นำนะคะเป็นนักปกครองเป็นผู้ ถ่ายทอดวิชาความรู้ เป็นบุคคลที่ เชี่ยวชาญชำนาญดีมากค่ะ ผ่านประสบการณ์มายาวนาน มีความ เป็นผู้เสียสละนะเป็นผู้ให้ มีความอดทนอดกลั้นสูงค่ะ งานการบุญงานกุศลนี้ร่วมกับ เพื่อนติดต่อค้าขายมาสนับสนุนค่ะ เราจะข้ามเวลามาพบกันนะคะ คนรักดีค่ะ ได้ลาภลอยลาภะลาภลอยฟลุกๆจาก คนรัก ผู้มีความสามารถนะ เป็นที่พึ่ง ของชาวราศี ตุลแล้วก็เพื่อนพ้องได้ดีนะคะ เราจะข้ามเวลามาพบกันเอา ไปคิดในเรื่องที่ยังไม่เกิดไม่ต้องไปคิดหรอกค่ะ เป็นพ่องานแม่งานที่มา พบเจอกันนะเป็นคนจริงจังกับชีวิตนะเนาะ9 ดาบราชินีถือไม้10 ถ้วย1 เหรียญ10 ไม้7 ไม้ ราชาถือถ้วย ไปพบรักกับชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลผู้ขยันความโชคดีเกิดจากความขยันค่ะความขยัน ความพยายามนำไปสู่ความสำเร็จนะโรงงานโรงใหญ่โรงนี้ผู้คนมาสนับสนุน จนจวบสิ้นอายุไขแล้วค่ะเป็นคู่ที่ ได้ให้ของขวัญของรางวัลกับตนเองและญาติมิตรนะลาภลอยลาภฟลุกนี้ก็ได้จากคนรักค่ะชาวราศีตุลเนาะ ยินดีด้วยนะ แนวโน้มนะคะเราจะข้ามเวลามาพบกันค่ะ คนทำงานหนักงานใหญ่ค่ะประสบความสำเร็จที่สุดเลยค่ะมา พบเจอรวมใช้ชีวิตกันนะแต่งงานค่ะ เป็นของขวัญของรางวัลที่มีค่าทั้ง ชาวราศีตุลนะ แล้วก็ คนรัก และญาติมิตรบริวารนะมาชุมนุมกันกรรมะการงานงานหนักงานใหญ่ นะ กรรมะการงานอาชีพก็ในรอบ 30 ปีนี่ค่ะ2 ปีครึ่งเนี้ยผูกพันกันยาวนานแล้วค่ะ มีความสุข กับความขยันขันแข็งร่วมกันกับ คนรักค่ะ แนวโน้มนะคะเราจะข้ามเวลามาพบกันค่ะ ใช่เลยคนขยันค่ะเลือดลมแข็งขันขยันดีค่ะ อัศวินถือดาบ สามดาบ The Lover ไปพบกับคนรักคนทางไกลนะผู้มีอำนาจบารมีคนนี้ ผู้มีความอดทนอดกลั้นสูงพูดน้อยต่อยหนักค่ะเป็นคนหล่อคนสวยค่ะ คนไกลคนนี้ร่าเริงสดใส ผู้คนมาสนับสนุนการงานนะงานนี้รุ่งเรืองค่ะ The Lover สุภะ รุ่งเรืองค่ะการได้พบกับคนไกล ได้รับการสนับสนุนรุ่งเรืองก้าวหน้าในเรื่องของการค้าค่ะ เป็นงานศิลปะนะเสื้อผ้าหน้าผมนี้ แฟชั่นนี้เป็นคนทันสมัยนะเป็นคนอีกถิ่นที่หนึ่งก็มาสนับสนุนค่ะคนเก่าก็แวะเวียนมาค่ะ มาสนับสนุนการค้าเป็นเพื่อนสนิทกัลยาณมิตรน่ารักนะคะชาวตุลเองแล้วก็คนรักค่ะ เป็นคนมีความรู้หมั่นเพียรเรียนรู้สิ่งใหม่ๆThe Sun ก็คือลาภะลาภลอยลาภฟลุกดาวอาทิตย์ยศศักดิ์โดดเด่นคิดบวกโลกสวยเป็นแสงตะวันสาดส่องไปถึง เพื่อน ร่วมงานนะ ลาภะลาภลอยฟุกคลุกยศศักดิ์ตำแหน่งคิดบวกโลกสวย เป็นคนที่ มีพลังงานชีวิตนะดาวอาทิตย์ลาภะลาภลอยฟลุกนี่ก็ไปอยู่มรณะนะก็ได้รับมรดกของเก่าแก่ร่วมกันกับคนรัก นะเป็นดาราโดดเด่น ตนเองนั้นดาวศุกร์คนสวยคนหล่อนะ แฟชั่นเสื้อผ้าหน้าผมนี้ประสบความสำเร็จนะคนเก่าคนใหม่แวะเวียนมาสนับสนุน การค้ารุ่งเรืองนะเป็น รักแท้คู่แท้เลยค่ะอบอุ่นด้วยไมตรีจิตมิตรภาพนะคะกับ บ้านหลักแหล่งที่ทำกิน ลาภะลาภลอยฟุกคลุกเดอะซันนี้ก็ เป็นดาราดังโดดเด่นนะคะ ทั้งคู่นี้มาเจอกันก็ได้รับมรณะมรดก ตกทอดมาร่วมกัน ทำมาค้าขาย รุ่งเรืองยาวนานไปจนแก่จนเฒ่าเลยค่ะเป็น คนรักที่ร่าเริงสดใสนะคะ เป็นคนที่ มีเพื่อนมากมายค่ะหลั่งไหลมาสนับสนุนการค้าค่ะ การผจญภัย ครั้งใหม่เริ่มต้นเสมอนะคะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์เนี่ยสดใสค่ะ คำแนะนำนะคะ เราจะข้ามเวลามาพบกันค่ะได้พบรักกับคนไกลค่ะ ชาวราศีตุลดาวศุกร์คนสวยคนหล่อไปอยู่ในเรือนมรณะนะก็ได้พบรักเต็มที่เลยค่ะกับคนไกลค่ะมรณะก็คือคนอีกถิ่นที่หนึ่งเนาะ คนไกลคนนั้นก็ได้รับของเก่าแก่มรดกตกทอดจากพ่อแม่เข้ามาถ่ายทอด ทำมาค้าขายประสบความสำเร็จนะเป็น คนที่ เป็นที่พึ่งได้ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ คำแนะนำค่ะ New beginning ชีวิตใหม่เริ่มต้นได้ชีวิตใหม่ สิ่งเก่าๆจบสิ้นไปชีวิตใหม่เริ่มต้นได้เสมอเนี่ยค่ะแต่สั้นนะคะ สดสวยสว่างสดใสอบอุ่นด้วยไมตรีจิตมิตรภาพค่ะ เป็นคนที่ อารมณ์ดีค่ะยิ้มแย้มแจ่มใส Truth ยอมรับความจริงค่ะอยู่บนพื้นฐานของความจริงค่ะดำเนินชีวิตกับความจริงที่เป็นอยู่ค่ะ เป็น ความหวังเป็นกำลังใจให้กับ ญาติมิตรและบริวารนะคะทั้ง ชาวราศีตุลคนรักนะ มาร่วมกัน เพื่อสร้าง ความ สุขและอบอุ่นด้วยมิตรภาพ สดใสค่ะพี่สันติสุขเกิดขึ้นที่เรานะคะ เป็นคนที่ชอบหมั่นเพียรถือศีลสวดมนต์นะคะปล่อยวางค่ะเนี่ย เป็นผู้เสียสละอดทนดีค่ะ ยินดีด้วยนะคะสันติสุขเกิดขึ้นที่ใจเราแล้วแบ่งปันออกไปด้วยความอบอุ่นใช้แสงดังดวงตะวันค่ะ มีไมตรีจิตมิตรภาพที่ดีค่ะ เราจะข้ามเวลามาพบกันค่ะ Soulmate ค่ะ